อุณหภูมิมอเตอร์ อุณหภูมิแบตเตอรี่นะครับ ระยะทางที่ทำได้ก็อยู่ที่ ยินดีต้อนรับสู่ Big Moto Channel นะครับ วันนี้เรามารีวิว Hsem Wings นะครับ โอ้โห สีสวยมากๆ อันนี้เป็นสีออกแนวฟ้านะ ฟ้าอ่อน สีสวยมาก เกียร์มี 3 เกียร์นะ สไตล์ hub motor นะ หัวคันเร่งก็ค่อนข้างดึงนะครับ ใครที่ชอบอัตราเร่งมันๆนะ น่าจะถูกใจ ตอนนี้แบตอยู่ที่ 99% นะครับ มี range บอกด้วยนะครับว่าวิ่งได้ 133 กิโลนะ มีบอกจำนวนแอมป์แบบ real time นะครับว่าบิดน้อยบิดมากใช้แอมป์เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตอนนี้ลด 0.6 กิโลนะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันนะครับ ไปโหมดหนึ่ง โอ้โห หัวคันเร่งนี่โคตรดึง ดึงตั้งแต่เกียร์หนึ่งเลยนะ ใครที่เป็นมือใหม่นะอาจจะต้องทำความเคยชินกับหัวคันเร่งหน่อยนะ แล้วก็เกียร์หนึ่งก็สุดที่ประมาณ 39 40 หน้าไมล์นะ โอ้โห handling รถค่อนข้างมีน้ำหนักกำลังพอดีนะ ไม่เบาไปแล้วก็ไม่หนักไปนะ feel น้ำหนักประมาณ New NQI GT Sport เลยนะ การพลิกตัวรถก็พอๆกัน ไปเราไปเกียร์2นะ โอ้โห หัวคันเร่งนี่ค่อนข้างดึงเลยเฮ้ยอัตราเร่งไม่ธรรมดาเนี่ยเกียร์2อยู่ที่58เกียร์3นะครับไปที่เท่าไหร่ไม่มี cruise control นะ เกียร์3อยู่ที่70ดูซิมันจะตันเท่าไหร่ 70ครับ แม่ล็อกไว้เยอะนะ เพราะว่ามอเตอร์ 72 โวลต์ 3,000 วัตต์เนี่ย ไม่น่าจะ 70 นะ ถือว่า ล็อกอัตราเร่งไว้ค่อนข้างเยอะนะ ใครซื้อไปปลด ใครซื้อไป modify ต่อนี่ เรียกได้ว่าแบตกับมอเตอร์เนี่ย ถือว่าให้มาได้ กำลังดีเลยนะ แต่กล่อง control เหมือนเขาจะ ปล่อยมาให้ใช้น้อยไปหน่อยนะ 70 เอง ถ้าให้สัก 80 90 อะไรเงี้ย ผมว่ามันเป็นรถที่น่าสนใจคันหนึ่งเลยนะ ด้วย มิติรถที่ ค่อนข้างใหญ่นะ ไซส์นี่พอๆกับ แลมเบตต้าหรือว่าเวสป้าเลยนะ สัมผัสได้เลยว่า ล็อกไว้เยอะนะ แหมให้วิ่งแค่ 70 เอง ก็คงจะ save รถพอสมควรแหละครับ เพราะว่าเผื่อคนไทยชอบซิ่งอะเนาะแบบ ไปขี่เร็ว ต่อเนื่องนานๆเนี่ยมันอาจจะความร้อนสะสมสูงก็ได้ เราก็เลยล็อกไว้ที่ 70 นะ ด้านล่างมีสเกลวัดการกินกระแสด้วยนะครับ ว่า เราบิดแค่ไหนเนี่ย แล้วก็ มีตัวเลขวัดด้วยนะครับ ว่าการกินกระแสเนี่ย กินแค่ไหนนะครับ เหมือน Hsem Wings เนี่ยจะกินกระแสน้อยกว่าตัว Mobira G ค่อนข้าง เยอะเลยนะ คือ Mobira G เนี่ย ผมเห็นกินไปถึง 70 แอมป์นะ เวลาเร่งนะ แต่ถ้า Hsem Wings นี่ เดี๋ยวผมเร่งให้ดู ปั๊บ กินแค่ 50 นะ ตอนเร่งอะเร่งสุด เรียกได้ว่า แบตเตอรี่ 2 รุ่นนี้เท่ากันเนี่ย แต่อัตราการกินพลังงานเนี่ย Hsem Wings ประหยัดกว่าเยอะนะ เพราะว่า ความเร็วที่ให้ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ อัตราเร่งก็ถือว่า อาจจะ ไม่เท่า Mobira G นะ แต่ช่วงออกตัวช่วงหัวคันเร่งอะแรงกว่า Mobira G นะ พอเราบิดถึงความเร็วที่ รถเซตไว้ประมาณ 70 เนี่ย กระแสก็จะเริ่มลดไปเหลือประมาณ 29 แอมป์ 28 แอมป์นะ แล้วก็อยู่ประมาณแถวๆเนี้ย 27 28 29 แอมป์ถ้าเราบิดสุด ถือว่ากินกระแสค่อนข้างน้อยนะ คันนี้น่าจะได้ระยะทางไกลแน่เลย สำหรับใครที่ ไม่ชอบขับเร็วนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เน้นระยะทางมากกว่า ขับในเมืองขับไม่เกิน 70 นะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะ เพราะว่าตัวรถเนี่ยค่อนข้างสวย แล้วก็ ช่วงล่างเนี่ยณตอนนี้ที่ผมขับขี่บนถนนเรียบๆเนี่ย ถือว่า ทรงตัวได้ดีนะ ก็ไม่รู้ว่าถ้าเจอหลุมเนี่ย มันจะ รับแรงสะเทือนได้ขนาดไหนนะ สไตล์รถไฟฟ้านะครับ ช่วงล่าง ล้อหลังเนี่ย ออกแนวนุ่มกำลังดีนะ ส่วนล้อหน้าเนี่ย ออกแนว firm ๆไปทางแข็งนะ ไม่รู้ถ้าเจอหลุมแบบ เยอะๆหนักๆหน่อย มันจะ ให้ feel ประมาณไหนนะ เดี๋ยวลองหลุมนี้สิ feel โช้คหน้าก็ใกล้เคียงกับโมบิล่า G นะ ไม่ถึงขั้นนุ่มนะ แต่โช้คหลังอะนุ่มอยู่ ถือว่าโช้คเดิมๆก็ถือว่าใช้งานทั่วไปได้ดีนะ ไม่ถึงขั้นต้องปรับปรุงอะไร แต่ถ้าเราซื้อเป็นรถของตัวเองแล้วอยากขี่ดีขึ้นนะอาจจะต้องเซ็ตโช้คหน้าให้นุ่มขึ้นอีกหน่อยนะ ในด้านของงานประกอบตัวรถนะครับ ก็ดูแน่นหนาดีนะครับ ตกหลุมตกอะไรเนี่ย ไม่มีเสียงก้องแก๊งนะ แต่ที่ได้ยินเสียงก็คือตัวจับโทรศัพท์เนี่ย มันจะถ้าเราไม่ได้ หนีบโทรศัพท์ มันก็จะดังแบบนี้ก้องแก๊งก้องแก๊ง แต่ถ้าตัวรถเนี่ยไม่มีเสียงนะครับ ขี่ก็ แน่นๆเลย ตกลงตกหลุม โดยเฉพาะแบตเนี่ย ช่องใส่แบตเขาค่อนข้างแน่นนะ ใส่แบบ ตรงล็อกพอดี โอเค งานชุดสีนะค่อนข้างสวยนะ คือสีแบบ สีสดสวยมาก ก็ใกล้เคียงกับรถมอไซค์เลย แต่ในรายละเอียดของจุดตัดขอบต่างๆ เนี่ย ผมว่า ถ้าเรา มองไกลๆเนี่ยเราจะไม่เห็นความแตกต่างหรือข้อตำหนิอะไรนะ แต่ถ้าเรามามองใกล้ๆในเนื้องานจริงๆเนี่ย ในจุดตัดมุมในจุดขอบต่างๆ รายละเอียดเล็กๆ เนี่ย อาจจะยัง ไม่เนียนบ้างนะครับ ก็ ถือว่า ถ้าไม่ได้มาเพ่งเล็งหรือมาดูใกล้ๆจริงๆเนี่ยจะดูไม่ออกนะครับ เรียกได้ว่า ถ้ามองเผินๆมองห่างๆเนี่ยโคตรสวยนะครับ แต่ถ้ามานั่งดูรายละเอียด ใกล้ๆ ตัวรถจริงๆเนี่ยก็จะเห็น พวกรอยตัด รอยขอบต่างๆอะไรเงี้ยอาจจะยัง ไม่เนียนสนิทเท่าไหร่นะครับ ถ้าเทียบกับ นิวก็ รู้สึกว่านิวจะงานดีกว่า นิดนึงนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ทั้งนิวและ Hsem เนี่ยก็ยังไม่ถึงขั้น รถสันดาปญี่ปุ่นนะครับ ก็ เรียกได้ว่าดูดีในระดับหนึ่งไม่ก้องแก๊งเหมือนงานจีนทั่วไปนะ สไตล์รถจะดึงช่วง 0 ถึง 20 เนี่ยโคตรดึง แล้วก็ ความดึงก็จะลดลง ช่วง 20 ถึง 60 เนี่ยก็ยังดึงอยู่แต่ว่าดึงไม่เท่าช่วง 0 ถึง 20 นะ แต่หลังจาก 60 เนี่ยก็ จะออกแนวไหลๆมากกว่า เข้าโค้งที่ความเร็ว 66 67 หน้าไมล์เนี่ยประมาณ 60 GPS เนี่ย นิ่งๆเลยนะ นี่แหละข้อดีของช่วงล่างที่มัน firm มันออกแนวแข็งนะ การทรงตัวการเข้าโค้ง ในความเร็วสูงเนี่ย ความย้วยเนี่ยไม่มีให้เห็นเลยนะ ตอนนี้แบตก็หมดไป 11% แล้วนะ เหลือ 89 กับระยะทาง 12 กิโลกว่าๆนะครับ ตีซะว่า 1 โลเนี่ยหมดไม่ถึง 1% นะ ถือว่าเป็นอัตราสิ้นเปลืองที่ ดูดีในระดับหนึ่งนะ แต่ความเร็วระดับนี้ก็คงจะต้องเลาะซ้ายไปตามสไตล์ ความเร็ว 60 กว่าๆ 70 หน้าไมล์นะครับ ตอนนี้ ความเร็ว 68 หน้าไมล์เนี่ย ผมจะแซงแท็กซี่ยากเลยนะ เมื่อกี้แซงไม่ได้เลยนะแท็กซี่โอ้โห อาจจะเป็นข้อด้อยสำหรับการขี่ในชานเมืองนะครับ เพราะว่ารถรัววิ่งได้ 60-70 เนี่ยมัน อาจจะไม่เพียงพอต่อการ แซงนะ คือต่างจากโมเบล่า G เลยอะตอนโมเบล่า G นี่ ขี่แบบไร้กังวลเลยไม่ต้องมีการวางแผนว่าจะแซง ไม่ต้องกะระยะเลยคือแซงได้สบายนะกับความเร็วระดับ 85 GPS ที่ให้มาเนี่ย เพียงพอต่อการขับไม่ว่าจะ ต่างจังหวัดหรือชานเมืองหรือในเมืองนะครับพออยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับ Hsem Wings เนี่ย ขับต่างจังหวัดหรือขับ ชานเมืองเนี่ยอาจจะต้องวิ่งเลนซ้ายนะเพราะว่า top speed ที่ให้มาเนี่ยมัน ประมาณ 60 กว่า GPS ถือว่าถ้ามาวิ่งบนถนนใหญ่อย่างเงี้ยอาจจะ เป็นความเร็วที่ ยังไม่เพียงพอเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องเลาะซ้ายอาศัยไปเรื่อยๆนะ แต่ถ้าพูดถึง อัตราเร่งระดับเนี้ย กับ top speed ประมาณ 64-65 GPS เนี่ย ถ้าวิ่งในเมืองเนี่ย ถือว่า กำลังพออยู่นะ แต่ถ้าเจอช่วงถนนที่เขาใช้ความเร็วกันสูงก็อาจจะต้องเลาะซ้ายไปนะครับ ถึงแม้ top speed จะวิ่งได้เท่านี้ แต่อัตราเร่งก็ถือว่า ใกล้เคียงกับรถสกูตเตอร์ 110 cc นะครับ ถือว่าขี่กันได้อยู่ในเมือง top speed อาจจะน้อยไปหน่อยก็อาจจะต้อง พิจารณาเรื่องนี้นะว่า เราขี่เร็วแค่ไหนนะ ตอนนี้ผมก็ ด้วยความที่ top speed มันมีน้อย บิดหมดปลอกมาตั้งแต่ บ้านเลยนะ ตั้งแต่ออกมาเลยอะ ก็วิ่งอยู่ 60 70 68 69 70 อะไรเงี้ย มีไหลลงสะพานก็มี 71 72 73 บ้างนะ หน้าไมล์ก็น่าจะอยู่ ประมาณนี้นะครับ GPS ก็อยู่ประมาณ 64 65 จริงๆถนนเส้นในนี้ถ้าความเร็วแค่นี้เนี่ย อาจจะไม่เหมาะนะ ผมอาจจะต้องไปวิ่งข้างนอกนะ แต่พอดีติดวิ่งข้างใน ก็ ดีที่มันมีหลายทางนะ ก็พอไปได้นะ ไม่เกะกะเขา top speed เนี่ย ถ้าเท่านี้นะ พอๆกับ New Gova 3 เลยนะ แอบเสียดายเหมือนกันนะครับ ถ้าได้สัก 70-80 GPS เนี่ย โอ้โห ผมตัดสินใจ เลือกเลยนะ เพราะว่ารูปทรงเอย แบตเตอรี่เอยนะ ผมว่าเพียงพอต่อการใช้งานแล้วสำหรับผมนะ ขาดแค่ top speed นะ คือราคาก็ไม่ได้แพงเวอร์วังอะไร ขาดแค่ top speed อย่างเดียวเลยนะสำหรับแบรนด์นี้ สำหรับรุ่นนี้ดีกว่า เพราะว่า Mobira G ก็ถือว่าให้ top speed ที่ โอเคพอสมควร คือหัวคันเร่งนี่โคตรแรง มันบ่งบอกได้เลยว่า มันไม่ใช่ top speed 70 แน่นอน เขากักไว้ค่อนข้างเยอะนะ ปัญหาตอนแซงเนี่ย โอ้โห เมื่อกี้ผมจะแซงหลายคันแล้วนะ มันแซงไม่ขึ้นแล้ว คือบางทีถ้าเราขี่ช้ามันก็โอเคแหละ แต่ว่า ผมว่าการขับขี่เนี่ย มันก็ต้องมีการแซง มันก็ต้องมีบางช่วงที่เรา รีบนะครับ แล้วถ้ารถมันรีบไม่ได้เนี่ยมันก็ อาจจะรู้สึกว่ามัน ขาดความสมบูรณ์แบบไปนะ โอ้โหแต่แบตโคตรอึดเลยนะ ด้วย top speed ที่เขาให้มาไม่เยอะเท่าไหร่เนี่ย มันทำให้แบต อึดมากๆตอนนี้ก็ ผ่านไปประมาณ21กิโลนะครับ แบตยุบไป82เหลือ 82% นะ เท่ากับว่า ใช้ 88% แต่วิ่งได้21แสดงว่า 1% เนี่ยวิ่งได้เกิน กิโลเลยนะ ประมาณ 1.1 ถึง 1.2 กิโลต่อ 1% นะ ถือว่า ถ้าเป็นรถเท่าที่รถที่ผมเทสมาตอนนี้ มันน่าจะกินพลังงาน น้อยที่สุดเลยนะ ผมกำลังขึ้นสะพานพระนั่งเกล้านะครับ ความเร็วก็อยู่ที่64กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับที่หน้าไมล์ ความเร็วตกลงไปก็ไม่เยอะนะ ช่วงลงสะพานเนี่ยเหมือน top speed จะเริ่มไหลเพิ่มไปนะ ตอนนี้ไป73แล้ว74ที่หน้าไมล์นะ มันทำให้เรารู้เลยว่า รถมันไปได้อีกนะแต่ว่า เขาสั่งจ่ายกระแสให้มันแบบวิ่งได้แค่70อ่ะ พอเจอทางไหลอย่างเงี้ยมันไหลเกิน70นะ อยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าคนซื้อไปแล้วไปปลดหรือว่าไปใส่กล่องแต่งเนี่ย มอเตอร์เดิมที่ให้มา 3,000 วัตต์นะครับกับแบต72 โวลต์เนี่ยโห วิ่งเป็นร้อยได้อยู่แล้วนะสำหรับ การเปลี่ยนกล่อง หรือว่ากล่องเดิมเนี่ยเขาอาจจะปล่อยกระแสมาไม่เต็มที่นะ ไม่รู้ว่าถ้าปลดจะเพิ่มไปอีกเท่าไหร่นะ แต่ก็แลกมาด้วยประกันขาดนะครับ ถ้านั่งนะครับสำหรับคนสูง180นะครับหนัก170กิโลเนี่ย นั่งสบายมากคือเบาะมีความ สูงนะครับที่กำลังพอดีเนี่ย แล้วก็จุดพักเท้าเนี่ย ค่อนข้างต่ำนะคือ เหมือนตรงพักเท้าเนี่ยเขาไม่ได้ใส่แบต มันทำให้สามารถ ทำพักเท้าได้ค่อนข้างต่ำเหมือน รถออโต้ทั่วไปเลยนะ คือถ้านั่งนี่ feel ประมาณแบบ เวสป้าแลมเบตต้าเลยนะ และทรงรถก็เหมือนอยู่แล้วด้วย ยิ่งทำให้ ใครที่ชอบรถทรงเนี้ยน่าจะถูกใจนะสำหรับ รูปทรงแล้วก็ความสวยงามของมันนะ โอ้โหเราเริ่มมาเจอโซนรถติดแล้วนะ ไหนลองลุยหลุมซิช่วงนี้ปั๊บปั๊บปั๊บช่วงล่างมันออกแนว firm นะ ยังไม่เจอ รถไฟฟ้าที่ออกแบบช่วงล่างให้มันนุ่ม นุ่มแบบนุ่มเลยอะไม่มีเลยนะ มีแต่ออกแนว firm จนบางที เจอหลุมหนักๆเข้าเนี่ยมันก็ เด้งเด้งมาก ขี่มาถึง ครึ่งทางนะครับ 32.9 กิโลเนี่ย แบตยุบไปจะเหลือ 73% นะ พอเข้าสู่เมืองเนี่ย อัตราเร่งเหลือๆเลยนะคือ ออกแนวขี่ช้าลำบากเลยด้วยซ้ำเพราะว่าหัวคันเร่งนี่ ดึงมากดึงกว่านิวอีก ด้วยความเป็น 72 โวลต์ด้วยเนาะ มอเตอร์ 3,000 วัตต์ 72 โวลต์ และโหมดเนี่ยมันไม่ใช่โหมดสิเกียร์ 1 เกียร์ 2 เกียร์ 3 เนี่ย อัตราเร่งใกล้กันเลยนะ ต่างกันแค่ top speed มันไม่เหมือนกับนิวที่ แต่ละโหมดเนี่ยอัตราเร่ง จะต่างกันนะ อย่างตัวโกว่า3เนี่ย โหมด touring นี่จะขี่ออกนุ่มๆนะครับโหมดสปอร์ตถึงจะดึงนะ แต่ตัวนี้ดึงทุกเกียร์นะเกียร์ 1 เกียร์ 2 เกียร์ 3 เนี่ย ต่างแค่ top speed แค่นั้นเอง โอ้โหไม่ไหวนะ สงสัยต้องกลับรถแล้วล่ะรถค่อนข้างติด โอเคเดี๋ยวผมจะหาจุดแวะ โอเคนะเดี๋ยวเรามาวัดอุณหภูมิดูนะครับว่า หลังจากวิ่งไปเนี่ย35 กิโลนะบิดหมดปลอกต่อเนื่องนะครับ อุณหภูมิมอเตอร์ อยู่ที่57 54 57 56 57 53นะครับมาดูอีกฝั่งหนึ่ง53 56 57นะครับ ก็อยู่ประมาณ 56 ถึง 57 องศานะครับในส่วนของ อุณหภูมิมอเตอร์นะครับ มาดูอุณหภูมิแบตเตอรี่นะครับ38นะครับ อยู่ที่ 38 องศานะ ถือว่า อุณหภูมิน้อยกว่า Hsem Mobila G อีกนะ เพราะว่าใช้ top speed ค่อนข้างน้อยกว่านะครับ โอเคนะครับ ก็ในเรื่องของความร้อนนะครับ ขนาดผมบิด เรียกได้ว่าหมดปลอกเกือบตลอดทางเลยนะ ความร้อนก็ ถือว่า ยังน้อยอยู่นะ ประมาณ 56 ถึง 57 องศานะครับสำหรับ มอเตอร์นะครับ แบตเตอรี่นี่ยิ่ง เรียกได้ว่าแทบไม่ร้อนเลยนะ 38 องศา ขี่มาที่ 35 กิโลนะครับ แบต หมดไปแค่ 30% เองนะ ยังเหลืออีก 70% ช่วงเปิดคันเร่งเนี่ย ให้ ความยากในการคุมเนี่ย แอบยากกว่า etran อีกนะ คือ etran ถ้าบิดเบาๆมันยังไปเบาไง แต่คันนี้หัวคันเร่งเนี่ยต้อง บิดโคตรเบานะครับ ถึงจะออกตัวนุ่มๆได้ ถ้าเราไม่ชินกับคันเร่งแล้วมาขี่นะโหช่วงออกตัวช่วงรถติดๆเงี้ย แล้วต้องเปลี่ยนเลนซ้ายขวา โอ้โห อาจจะต้อง ใช้ความคุ้นเคยเนี่ยพักหนึ่งเลยนะเพราะว่าหัวคันเร่งดึงมาก แต่ดึงแค่ช่วง0ถึง20นะ คือหลังจาก20นี้ ก็ดึงอยู่แต่ว่าดึงในเลเวลที่ ไม่ได้หนักมากนะครับ ขับในเมืองครับอัตราเร่งเพียงพอเลยนะคือ20ถึง60เนี่ย ให้อัตราเร่งที่กำลังพอดีเลย แต่ก็ยังว่านะ0ถึง20เนี่ย ดึงมาก แต่ถ้าชินแล้วก็ อาจจะไม่ใช่ปัญหาอะไรนะ ออกแนว ขับสนุกมากกว่า แต่ถ้าคนไม่ชอบ รถที่ดึงๆนะอาจจะไม่ถูกใจเท่าไหร่นะ แบตเหลือ 54% นะครับ ระยะทางผ่านไปแล้ว55กิโลนะครับ โอ้โห น่าจะได้อีกสัก ถึง100กิโลแน่นอนตอนนี้ นี่ขนาดบิดสุดนะถ้าเรา ขี่แค่50-60อะ น่าจะได้ไกลกว่านี้เยอะเลย อีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ มีการประหยัดพลังงานนะครับคือ Hsem Wings สามารถ ปิดไฟได้นะ เลือกที่จะปิดแล้วก็เปิดจะแค่ไฟหรี่ก็ได้ แล้วก็ เปิดยันไฟหน้าก็ได้นะครับ เนี่ยแหละสิ่งที่ผมอยากให้ รถไฟฟ้าทุกคันมีนะ คือบางทีเราก็ วิ่งกลางวันเราก็อยาก save แบต นะครับ เราก็เปิดแค่ไฟหรี่ก็ได้นะครับ หรือว่า ปิดไปเลยก็ได้นะ ถ้าเราไม่ได้ขี่บนถนนใหญ่เนาะ มันทำให้ประหยัดพลังงานอย่างน้อยสัก 1-2% อ่ะ มันก็ทำให้เราวิ่งได้ระยะทาง อีกหลายโลนะครับ อัตราเร่งช่วงขึ้นสะพานเนี่ย จะสังเกตเลยว่า มีการกินกระแส เพิ่มนะ เพื่อ เพิ่มอัตราเร่งนะครับ ให้ขึ้นสะพานได้อย่างสบาย ความเร็วก็ตกไปประมาณสัก 3-4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ ลงสะพานก็ไหลได้ไป70กว่าเลยนะ โอเคนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ 50% นะครับ ระยะทางที่ทำได้ก็อยู่ที่ 60 กิโลเมตรนะครับ จริงๆ แค่นี้เราก็สามารถ กะได้แล้วนะครับว่า อีก 50% เนี่ยก็น่าจะวิ่งได้ประมาณสัก 60 กิโลเมตร เท่ากับว่า แบตเนี่ยจาก 100% ถึง 0 เนี่ยวิ่งได้ 120 กิโลเมตรนะครับ ในการใช้ความเร็วแบบ บิดหมดปลอกเกือบตลอดทางเลยนะครับ ซึ่งผมมองว่าในชีวิตจริงถ้าเราขี่แค่ 50-60 เนี่ย มันอาจจะไปได้ไกลกว่า 120 กิโลนะครับ คาดว่าอย่างน้อยๆ น่าจะมี 140 โลนะครับ ต่อ แบต 2 ลูกนะครับ ที่มี แบต 72 โวลต์นะครับ 30 แอมป์ 2 ลูกก็เป็น 60 แอมป์ ซึ่งถ้าเราคิด จาก 100% เหลือ 15% เนี่ย น่าจะได้สัก ประมาณ 100 กิโลนิดๆนะครับ ถือว่า ระยะทางนี่ได้ค่อนข้างไกลเลยนะ ก็สำหรับใครที่ ชอบ ระยะทางที่ขี่ได้ไกลนะครับ Hsem Wings นี่น่าจะตอบโจทย์นะครับ เพราะว่าทรงรถนี่สวยมาก ใครได้เห็นตัวจริงแล้ว น่าจะถูกใจนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ครับก็ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ สำหรับช่อง BIG MOTO Channel นะครับ โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ